มาจี่หนังกันจ้ะพี่น้อง วันนี้จะต้มขี้เหล็กนะจ๊ะ เมนูอร่อยของเรา จี่หนังก่อนพี่น้อง จั่งสิได้ต้ม ต้มพร้อมกัน หนังจั่งสิเปื่อยพอดี ได้หนังมาเบิ่งหั่น ไปซื้อหนังมา ลูกก็เฝ้าเฝ้า โอ้ย เอา พ่อใหญ่เป็นผู้หูดผักขี้เหล็ก หล่อคือเก่าแล้วหั่นละ พุ้นน่ะ ผักขี้เหล็กยายเก็บมา ยายแผนกจี่หนัง มีแต่ตอนใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย สามมัด 50 บาทพุ้น ยายตากไว้พุ้น
ได้ใจดีเด้น้ำมันเลย
พี่ ยายซื้อมา พ่อใหญ่จัดให้ 150 พุ้น กินลงไปแล้ววะ แนวมัก จี่หนัง ใส่สองมัดก็พอพี่น้อง
เฮ็ดไปทาแฟนคลับกับลูก
เฮ็ดไปทาพี่น้องกับลูกสาวมื้อแลง จักเขาสิมากินนำบ่ดอก <laughs> เฮ็ดไปทาซะก่อน
สามสาว หลานอีก
มากินนำบ่บุ บ่มาก็บ่เป็นหยัง ควันห่อยๆ
หยังลูก
เบิ่งมันสิไหม้ดังอะนะ แหนเตายายละบาด โอ้ย กินเตาเลย
ใช่อยู่บ่
ใช่
ตะกี้เพิ่นบ่เอาเลยใบเนี่ย
<laughs> โอ้ย ก็ว่ามันอ่อนมันแก่เนาะ
ใบแก่มันก็แซ่บไปดีละ แกงมันก็บ่มุ่น โอ้ บ่วิธีผักขี้เหล็ก บ่แม่นมาเอาแต่ยอดมัน แกงละมุ่นอีปุ้ย
โอ้ย ข่อยไปเก็บ ข่อยก็เอาแต่อ่อนๆ มันนั่นแหละ
ใครต้องเอากกมาแกง
กินเตาละลูกข่อย โอ้ย บรรยากาศฝนตกริน จี่หนัง ต้มผักขี้เหล็กพี่น้อง กล้องข่อยคือเอียงไปทางบน
น้องขอน
เอียงไปพันทางบ้านหนองไหลพุ้น บ่ได้เบิ่งกล้อง โอ้ยพี่น้อง คอสมพอคอข่อยเอียง แกงมื้อขี้เหล็กมื้อนี้บ่ขมเด้อพี่น้อง หวานคือเก่าหั่นล่ะ ผู้บ่าวมาหูดผักขี้เหล็กซอย หวานแกงขี้เหล็กมื้อนี้ ผู้แกงก็สิผู้เก่าหั่นล่ะ มื้อแลงเดี๋ยวเราก็แกงคือเก่า ถ่าซิม ถ่าซิม แกงแล้วก็ถือหม้อแล่นหนีจากพี่น้องคือเก่า ย้านแต่หมู่กินนำ มีแต่ตอนใหญ่ๆ หนังก็ได้ เติมถ่านต้มกันเลยจ้าพี่น้อง จี่หนังแล้วแล้ว บ่ดาลูกสาวก็ได้ อู้ย ลูกก็อ้วนอัว จังสิล่ะมีลูกน้อย <laughs> ง่อยสอบถ่านตัดปวดอยู่ ไปอาบน้ำไป เออ ไปอาบน้ำ อาบน้ำเด้อ ขึ้นเทิงสอบถ่านพุ้นเด้บาดนี้ โอ้ย โพดโพ <laughs> นั่น <laughs> สอบถ่านล่ม ต้มแล้วพี่น้อง มื้อแลงถามมากินนำกันเด้อจ้า ให้พ่อใหญ่แกงสู่กินมื้อแลง บ๊ายบาย ฮักพี่น้อง